ว่าเขาบอกกิน
แล้วมากินเลย
แบบว่ามา
เราต้องไหว้
มันก็ไม่รู้
ตี่จู้เอี๊ยะกงข้างๆก่อนนะครับ
ใช่ไหมคราวนี้เอาพวกวัยรุ่นเนี่ยจะกินอะไรมีสเต็กมีผัดสปาเกตตุ้งสปาเกตตี้เนี่ย
ก็ไม่เคยยอมสั่ง
สั่งไอ้แบบมันจะที่งานเนี่ยมันจะไม่เล่นมันบอกมันจะไม่เล่นมันอันนั้นกิน
ไม่สั่งขึ้นรถ
แล้วดูงบถ้ามีงบเหลือเยอะก็ค่อยเล่นเยอะถ้างบ
ดูครับ
เอาไว้นะคะ
บ้านอากงอาม่า
ดูงบก่อนใส่กันไปจะใส่กันไปใส่กันมา
กงหู แซ่งง
มาแล้วเนี่ยฉันร่วมด้วยช่วยกัน
เยอะไป
อ้าวแค่นี้ไม่เยอะอีกเหรอ
เยอะไป
ถืออยู่
จะเน้นกินกันมากกว่า
ถ้าเราดูที่เนี่ยเลขต้องกี่ตัวเนี่ย
กันแล้วก็มากินกัน
เฮ้ยลืมไปเลยเว้ยไปไหนวะเนี่ย
แต่ก็จะเล่นนะเดี๋ยวดูนะจะ
มีสระว่ายน้ำไหมอีสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่
เราเรียกว่าพวกอีจะไปแบบ
ก็จุดเลข
สระว่ายน้ำกันด้วย
อ๋อ
ปาร์ตี้ริมสระอะไรอย่างเงี้ย
หาที่ใหม่วะสระว่ายน้ำเอาที่ใหม่สระว่ายน้ำต้อง
นี่มาก็มีชุดว่ายน้ำแล้ว
อ๋อเหรอข้างในเฮ้ยข้างในพัด
ครับ
จะไปสระว่ายน้ำต้องไปราชพฤกษ์ตรงที่พีเจไปอ่ะ
เอางั้นเลย
อาม่า
ไม่มีเนี่ย
อ้าวไม่เหรอ
เออ
วางไว้
ฟังอะไรคะ
อากงชื่ออะไรเนี่ย
กงหูไง
แจ้เรา
แซงโง่นี่ไงไปดูฝั่งนู้นดิเขียน หอหีบนะหอหีบสระอูไม่เอกนะเออใช่ใช่
แซ่งง
อืม
ฉันก็วางไว้ตรงไหน
ครับ
ไปขยับปักดอกไม้แล้วอ่ะภูเขาอ่ะประตูหันผิดหมดเลย เดี๋ยวอธิษฐานใหม่